ผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องหา จำเลย มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เขาหมายความว่าอย่างไรในคำว่าผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องหา และจำเลย สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาพูดคุยมาทำความเข้าใจใน 3 คำนี้กันนะครับ หลายๆ ท่านก็คงจะเคยได้ยิน 3 คำนี้เนี่ยบ่อยๆ นะครับ ทีนี้ 3 คำนี้มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้กระทรวงยุติธรรมเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ในความหมายของคำ 3 คำนี้นะครับ เรามาดูคำแรกนะครับ ก็คือคำว่าผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัยในทางกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็คือคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ถูกพาดพิงถึง หรือการถูกซักทอด หรือสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้กระทำความผิด แต่ว่าเป็นเพียงการสงสัยเท่านั้น ยังไม่ได้มีผลใดในทางกฎหมายนะครับ อาจจะถูกเชิญมาสอบปากคำในฐานะพยาน หรืออาจจะอยู่ในเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ แต่ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดี ท่านก็จะเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้น นี่คือความหมายของคำว่าผู้ต้องสงสัย คำที่สองคือคำว่าผู้ต้องหา ผู้ต้องหาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 ระบุว่า ผู้ต้องหาก็คือบุคคลผู้ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิด แต่ยังมิได้ถูกฟ้องต่อศาล หรือก็คือคนที่ถูกดำเนินคดีแล้ว โดยพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีความผิดคดีใดบ้างนั่นเองนะครับ ต่อมาคำว่าจำเลย จำเลยเนี่ยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 ระบุว่า จำเลยก็คือบุคคลซึ่งถูกฟ้องยังศาลแล้ว โดยข้อหาว่าได้กระทำความผิด หรือก็คือผู้ต้องหาที่ถูกส่งตัวให้พนักงานอัยการ ตรวจสำนวนและส่งฟ้องต่อศาล เมื่อศาลประทับรับฟ้องแล้ว ผู้ต้องหาก็จะเปลี่ยนสถานะไปเป็นจำเลยนะครับ ก็หมายความว่ากระบวนการยุติธรรมดำเนินการมาถึงชั้นศาลแล้ว ศาลรับฟ้องผู้ต้องหาคนนี้แล้ว ก็กลายเป็นจำเลยนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องหาหรือจำเลยก็ตาม ทั้ง 3 สถานะก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมายนะครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าศาลจะรับฟ้องแล้วก็ตาม แต่จนกว่าศาลเนี่ยจะมีคำพิพากษาเป็นที่สุด จึงจะถือว่าจำเลย ก็ให้ถือว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาเป็นที่สุดแล้วนั่นเอง ทั้งหมดนี้คือความหมายของคำว่าผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องหา และจำเลยนั่นเองนะ